โอ้โห ทานข้าวกับอะไรคะ
กับไก่ลวกอะ
กับไข่ลวก กับซอสแบล็ก แล้วก็ผลไม้ มะขามเทศนะคะ พี่ย่าชอบทานค่ะ แล้วก็น้ำส้มคั้นสดนะคะ อร่อยไหมคะพี่เอีย
อร่อยค่ะ
โอ้โห ตอนนี้พี่เอย่ากลายเป็นพี่อนุบาลสามแล้วนะคะ ห้าขวบแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสามวันก็วันเกิดแล้วค่ะ ห้าขวบแล้วค่ะ ตักข้าวเองทานเองค่ะ ดูนะคะ แล้วก็ไม่ดูทีวีตอนทานข้าวเก่งมาก ทานข้าวจนอิ่มแล้วก็ไปเล่นของเล่น และเดี๋ยวไปดูพี่ย่าจะล้างจานเองด้วยนะคะ พี่ย่าทานข้าวเสร็จแล้วพี่ย่าก็ ก็ล้างจานเองเป็นแล้วนะคะเพื่อนๆ เก่งมาก เปรี้ยวเหรอคะ เอาทิชชู่ไหมคะ ทิชชู่บนโต๊ะค่ะ
เกษตรอะ
อ๋อเหรอคะ เอาเป็นน้ำเปล่าดีกว่าไหมคะ เอาเป็นน้ำเปล่าเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม่ไปเปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะ
อุ้ย
ตักข้าวเองทานเอง
จริงด้วย
ทานผักเอง ทานผลไม้เอง ทานข้าวเอง
เอาไปเปลี่ยนน้ำ
ดื่มน้ำเอง โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม่เอาไปเปลี่ยนให้นะคะ
หนูจะไปเปลี่ยนด้วย
โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ พี่ย่ามาแล้ว เมื่อกี้พี่ย่าไปเปลี่ยนน้ำเองเลยนะคะ ไปเทน้ำใส่แก้วเอง ไปยกน้ำมาเองนะคะ เดี๋ยวพี่ย่าทานข้าวเสร็จแล้ว พี่ย่าจะไปล้างจานนะคะเพื่อนๆ ล้างจานเองก็เป็น
แม่ค่ะทำไมมันมีน้ำอะคะ
เพราะว่า เพราะว่ามันเป็น มันเป็นน้ำของไข่ไงลูก แม่ทำเป็นไข่ลาวาลึดๆ ลึดๆ จะได้ไม่แข็งทานง่าย ถ้าไม่อิ่มบอกนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ไปเอามาให้อีกนะคะ
แค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่ซอสเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะลูก โอเคไหมคะ ค่อยๆทานนะคะ คุณแม่ขยับซอสให้ อร่อยไหมคะ ไข่มีประโยชน์นะลูกนะ ช่วยเสริมโปรตีนได้วันไหนที่เราคาบไหนที่เราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ ไม่ได้ทานไก่ ทานหมู ทานปลา ไม่ได้ทานกุ้ง แล้วก็ทานไข่แทนได้นะคะ มีโปรตีนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ทำให้เด็กๆร่างกายแข็งแรง เด็กๆอย่างน้องเอย่านะคะ สามขวบ สี่ขวบ ห้าขวบ ทานไข่วันละสองฟองดีมากเลยค่ะ ใช่ไหมคะน้องเอย่า อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมคะ
เอ่อ อร่อยแล้วก็ แล้วก็เอ่อ
แล้วก็เป็นยังไงคะ
แล้วก็เป็น แล้วก็เป็นส่วนผสมที่ดีมาก
อ๋อ เป็นส่วนผสมที่ดีมาก ไข่แดงกับไข่ขาวผสมกันดีมากเลยใช่ไหมคะ
หนูคนให้เข้ากัน
โอเคค่ะ
แต่หนู
แล้วทำยังไงต่อคะ แล้วก็ทำยังไงคะ
จะ ตักตักที่ลาวามาก่อน
ค่ะตักลาวาไข่เรดสีแดงนะคะ
แล้วก็เอามาใส่ที่
อ้าว
ตรงสีขาว
อ๋อเพื่อเพื่ออะไรคะ
แล้วก็
อ๋อ เพื่อผสมกัน แต่ว่ามันเข้ากันแล้วนะคะ เราจะทานเลยดีไหมคะ มันจะ มันจะเละเป็นน้ำเกินไป เดี๋ยวไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่ อ่ะ ผสมกันได้ที่แล้ว อ่ะ ทานค่ะ อ่ะ ทานโชว์เพื่อนๆแล้ว
มันโจ๊กเลย
มันโจ๊กอะสิ เพราะน้องคนเยอะ อ่ะ ทานโชว์เพื่อนๆ ทานพอดีคำ ทานคำใหญ่เกินไปได้ไหมคะ
ไม่ได้
เพราะว่ามันจะเป็นยังไงคะเพื่อนๆ
เอ่อ จะติดคอแล้วเดี๋ยวมันจะอ้วก
อ๋อ เหรอคะ ต้องทานพอดีคำ
แล้วเดี๋ยวจะทานยาไม่อิ่มเดี๋ยวต้องไปหาหมอ
โอ้โห โอเคค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆทานข้าวไปพร้อมๆกันกับพี่เอนะคะ
เฮ้ยมันมีที่สีม่วง
ไหน อะไรคะ
สีม่วง
สีม่วงที่ไหน อ่ะ เช็ด เช็ดไหม เช็ดทิชชู่ไหมคะ โอเคค่ะ ไปทานข้าวกับพี่เอกันนะคะเพื่อนๆ ทานเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ เอียะสวัสดีค่ะหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ